จังหวัดอะไรไม่ตรง
จังหวัดเลย
ผิด
อ้าวแล้วจังหวัดอะไรไม่ตรง
จังหวัดเฉียงไหม
เชียงใหม่ ดูมันเล่น โอ้โห
ออส
โอ้
นี่นะครับ เนาะ
นี่แข็งหลอดดิ
แข็งหลอด
ว่ามันจะเป็นก้อนนี้เป็นแผ่น
เออ เรื่องเห็นบ่เป็น เขาปิดบ่